ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับผมครับวันนี้เรามีสายด่วนนะครับจากปู่อ้วนนะครับปู่อ้วนกาฬสินธุ์นะครับ เอฟ ซี ครับปู่อ้วนกาฬสินธุ์เนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยห้าหกงวดติดแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับงวดเมื่อกี้เนี่ยหนึ่งหกหกหนึ่งนะครับผมแนวทางของปู่อ้วนเนาะก็เป็นเลขสูตรเลขคำนวณของท่านนะครับผมนะฮะวันนี้ก็มีสายด่วนนะครับจากปู่บอกว่าได้มาแล้วนะครับครับใครที่เข้ามาชมในช่องแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับผมนะฮะไปเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยสอบถามแนวทางของปู่อ้วนกันครับว่างวดนี้สูตรคำนวณของปู่อ้วนจะเป็นตัวไหนนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันครับ อาจารย์ครับอาจารย์ครับ
เจริญพรโยม
โอ้ยฝนตกไหมครับอาจารย์เมื่อคืน
โอ้ยมันไม่มันไม่ตกหรอกก็ดี
โอ้ไม่ตกแล้วครับ
เขาตกแรงๆไม่ตกแรง
<laughs> มันเป็นเพราะอะไรอาจารย์มันแรงเหรอครับ
ไม่รู้วันวันก่อนมันตกกันอันกุมภาวาตกอันแถวกุมภาวาเนี่ยอยู่นี่มันไม่ตกเลยลมก็ไม่ลมทางโน้นลมทางนี้ไม่ลมแม้ฝนก็ไม่ตกอีกต่างหาก
โอ้เมื่อคืนแถวบ้านผมนี่ตกโอ้ยตกดีอยู่นะครับ
ไม่อันทางอันกุมภาวาไปทางอุดรมันตกแต่ทางจันบ้านโคกกลางสีท่าทางที่นี่มันมันไม่ตกเลย
โอ้
อืม
<laughs> ครับผมก่อนอื่นก็ถามข่าวข่าวทางวัดก่อนนะครับเนาะเป็นไงครับปู่ครับสร้างกุฏิสร้างกุฏิเสร็จหรือยังครับปู่ครับ
อืม เออ มันก็ยังไม่เห็นแล้วยังมันร่วงเท่าไหร่เนาะ
โอ้อุ้ยแนวทางปู่ก็ให้เป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกงวดเลยนะปู่เนาะ
อืม อันจำจำจำงวดก่อนได้ไหมที่ให้อันอันห้าหนึ่งหก
ครับ
มันออกมันออกงวดเมื่อกี้นี่มีทั้งสิบเอ็ดด้วยนี่มันออกนำตามหลังไหมตามก้นไหม
ครับที่ปู่ให้มาโค้งสุดท้าย
ก็ได้นี่มันสิบหกสิบเอ็ดงวดนั้นมันไม่ออกไง
ครับที่ปู่ให้มาโค้งสุดท้ายก็มีหนึ่งหกหกหนึ่งอยู่นะครับผม
ก็ใช่อยู่
ครับถือว่าแม่นอยู่เนาะปู่เนาะ
เอองวดนี้ถ่ายทอดสดไหมเนี่ย
กำลังถ่ายครับปู่ครับ
โอ้อันเอาแนวทางไปไปลองดูเด้อว่ามันจะมีไหมงวดนี้
ครับเป็นเป็นสูตรคำนวณของปู่เองเลยใช่ไหมครับผม
เออ
อ
อืมื
มปู่งวดงวดนี้ทำมาหรือยังครับ
เอา ทำเรียบร้อยแล้ว
ว้าว <laughs> เอาเอาบนบนบนมีอะไรครับปู่ครับ
เอางวดนี้มันจะเป็นแบบคูณกันเลย
แบบไหน
เอาอ่ะมันจะมีอย่างนี้นะ
ครับ
มันจะมีแปดเจ็ดแปดสาม
ครับผม
แล้วก็มันมันจะมีแปดห้าแล้วก็ห้าศูนย์แค่นี้
ห้าศูนย์
เออแล้วก็แปดห้าแค่นี้ลองดูมันจะมันจะใช่ไหม
อันนี้บนหรือล่างครับอาจารย์ครับ
อืม บนกันล่างไว้เขียนดอกล่างไว้ไงกันล่างไว้ก็นิด อืม
โอ้บนล่างใช่ไหมครับนี่
เออบนล่าง
ครับมีแปดเจ็ดแปดสามแปดห้าแล้วก็ห้าศูนย์นี่แหละครับ
อ่า
อืมบนล่างนะครับผมเอ้าทำไมทำไมรอบนี้มาแค่นี้ครับอาจารย์ครับปกติต้องแยกบนแยกล่าง
แล้วแล้วก็แปดสามตัวหนึ่งอ่ะมันก็มีแค่นี้หวย
โอ้ครับผมสามตัวมีไหมครับอาจารย์ครับ
สามตัวรู้สึกว่าจะลองดูแล้วเผื่อมันใช่มันมันจะเป็นเจ็ดแปดสาม
เจ็ดแปดสาม
เจ็ด แปดสาม
เนี่ยลองดูเผื่อมันจะใช่
อาจารย์ฝันดีบ่ค่ะ
อืม
เป็นไงครับอาจารย์นิมิตฝันดีไหมครับผม
ก็ฝันดีอยู่
อืมอาอาจารย์นิมิตว่ายังไงครับผมหลังจากที่ได้ตัวเลขตัวนี้มา
มันมีแนวมันมีแนวได้อยู่วันนี้อ่ะอืม
มีแนวได้
เนี่ยมีคนเอาของมาให้นะในความฝันน่ะ
โอ้ก็เหมือนงวดที่แล้วก็บอกว่ามีคนเอาของมาให้ก็หกหนึ่งก็เข้าเต็มเต็มเลย
อืม เนี่ยก็หลังวันที่แล้วนะ อืม
ขอเบอร์โทรปู่นะคะ
ครับ งวดนี้ก็
อืม
มีคนเอาของมาให้เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
อ
อืมื
มครับ อ่าอาจารย์ครับสมมุติว่ามีคนอยากจะโทรมาสอบถามเรื่องสูตรเรื่องอะไรเนี้ยสามารถโทรหาอาจารย์ได้ไหมครับผม
มันก็มัน เรื่องสูตรเนี่ยมันก็ไม่มีหลายสูตรนะเอามารวมกันนะไม่ใช่
ไม่ไม่เผื่อ
แต่เขาจะทำบุญ
แค่สูตรเดียวนะ
เผื่อเผื่อ เอฟ ซี อยากทำบุญด้วยอย่างเงี้ยครับ
โอ้ ได้อยู่
อ่ะเบอร์เบอร์อาจารย์เบอร์อะไรครับผม
ก็เบอร์ที่โทรมานั่นแหละ
อาอาอาจารย์บอกได้ไหมครับบอกในกล้องเลยครับครับ
โอ้ มันก็จะมีเบอร์ศูนย์หกห้า
ครับ
ศูนย์เก้าเจ็ด
ครับ
สองหนึ่งสี่หนึ่งเบอร์หมานสี่หนึ่งหนึ่งสี่
เบอร์หมาน
สองหนึ่งสี่หนึ่งนี่แหละ
เบอร์หมานใช่ไหมครับ
เออเบอร์หมานก็ออกไปแล้วละสิบทีนะ
<laughs> อันนี้ก็เป็นเบอร์หมานปู่เนาะ
เออ
จะมีโค้งสุดท้ายไหมครับปู่จะมีโค้งสุดท้ายไหมครับหลังจากที่เราปล่อยวันนี้
คงไม่มีหรอกเขาเขามันโค้งสุดท้ายแล้วล่ะนี่
อืม ก็คือว่าถ้าปล่อยแล้วคือไม่มีโค้งสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ
ไม่มีมีก็แค่นี้แค่นี้แหละไม่ถึงอ่ะ
โอ้ แนวทางของปู่นี่เข้ามาติดติดกันเนี่ยไม่ห้าหกงวดติดแล้วเหรอครับผม
เดี๋ยว แล้ว
ก็ที่ให้ให้มานั่นแหละมันเข้าบอมันเข้าติดต่อไหมก็พิจารณาดูเอา
มันเริ่มเจ็บหาง
เป็นแนวทางงวดที่แล้วมันเข้าไหมงวดก่อนเข้าไหมก็ดูเอา
อืม เข้าอยู่ครับเข้าอยู่แต่ว่า
เขาตลอด
เนี่ยนั่นแหละก็ตามตามที่ให้ไปนั่นแหละเข้าก็เข้าไม่เข้าก็ไม่เข้านั่นแหละ
ครับก็มี ก็มี เอฟ ซี บอกว่าให้ตามปู่อ้วนให้หน่อยอย่างเงี้ยครับผม
อืม
ก็เลยต้องได้รีบโทรหา
ทวนเบอร์โทรอีกแม่ค่ะ
ก็ ก็บอกสามนาทีคือตามที่บอกไปนั่นละ
ปูทวนเบอร์โทรอีกแม่ค่ะ
อืม อืม
อีกรอบนึงเลยครับเบอร์โทรครับปู่ครับ
ศูนย์หกห้า
ครับผม
ศูนย์เก้าเจ็ด
ครับ
สองหนึ่งสี่หนึ่ง
อืมเบอร์หมานเนาะปู่เนาะ
เออมัน
เบอร์หมานเบอร์หมานอืม
<laughs>
อืม
ก็มี เอฟ ซี ก็รอกันเยอะ
ลองดูเปียเปียใช่ก็จะได้เงินทำบุญกันอันสมาชิก
จ้าเฮ็ดเฮ็ดกุฏิเนาะปู่เนาะช่วงนี้เนาะ
จ้าจ้า
ค่ะโอ้ยถือกน้ำแน่สิไปเฮ็ดกุฏิเนาะ
อืม เนี่ยให้มันปังปังแรงวัดเนี่ยปังปังทั้งสามตัวนั่นกันอันพวกอีพ่อแม่สมาชิกก็สิได้มาทำบุญน้ำเนาะ
<laughs> แม่น
อืม
มีแต่ผู้อัน บ่ได้โชคได้ลาภหลาย
อืม
ฝันดีเป็นตะถือกเนาะปู่งวดนี้เนาะเป็นแนวทางเนาะปู่เนาะ
เอ้าบ้านบ้านมันจะถืออยู่แล้วอ่ะอืม
ค่ะ
อืมเดี๋ยวจะจะนี้พวกที่บอกไปก็คือซื้อไว้รั่วละ สิได้หมันนะอ่านท่าหมันส่วนแล้วมันสิจะได้ฝากพามาหาจังสินะ
โอ้สาธุแม่นอยู่ดอก
เราอยากทำบุญอยู่เนาะปู่เนาะ
อืม
อ่า
จ้า
ทางวัดก็ขาดแคลนหลายอย่างหลายแนวเนาะปู่
อืม จ้าจ้าคืออันอัน
อยู่กลางป่าเนาะ
อ่าคืออันอุปาคืออันนักที่เห็นนั่นละ
จ้า ว่าได้ไปทำบุญนำเปล่าน้ำกาแฟเลยเนาะปู่เนาะ
จ้า จ้าจ้าอืม
จ้าได้สร้างผู้ใดมันหลายก็ได้สร้างน้ำปู่
อืม เออบ่ได้มันหลายกันเลยมาสั่งช่วยกันสินะ
จ้า
อืม อืม
ก็เป็นก็เป็นแนวทางเนาะ
อืม
ค่ะก็
ปู่เนาะ
เป็นแนวทาง
พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับ
อืม
เราก็ไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับปู่เนาะ
เป็นแนวทาง มันรู้ว่าจอกตัวไหนถ้ามันออกตรงกับของเราก็พอจะได้เห็นมีบุญมีวาสนาได้สร้างได้ทำบุญช่วยกันได้สร้าง
ใช่ครับ
จ้า
ได้สร้างศาลาสร้างวัดช่วยกันอืม
ใช่อยู่ครับปู่
ค่ะ
อืม
แต่ว่าของปู่นี่ก็เข้ามาห้าหกงวดติดแล้วนะฮะ
ก็ก็เห็นเห็นนั่นแหละ
อืมเขามาคักอยู่เด้เนาะ
ครับผม
จ้า
มันบ่ทันมีผู้ทำบุญเนาะปู่
จ้าจ้า
งวดนี้ล่ะเขาที่ตามปู่บัดนี้
ครับ
จ้า
หางวดแล้วว่าซั่น
ห้าหกงวดแล้ว
ป๊า
อืม
ดงวดนี้ล่ะสิดังไปอยู่
อืม
อืม
ไสมา เนาะบาดนี้
ก็อยู่รอเฮานี่แหละ
เอฟซีสิได้ฮู้จักกับบาดนี้ล่ะ
แต่แต่แต่ลงคลิปปู่ทีไรคนไม่ค่อยดูไหมปู่
เออ บัดสิถือเป็นจั่งซั่นล่ะคนบ่เบิ่ง
เขาก็เลยไม่เห็น อืม
คนบ่ค่อยเบิ่งเลขได้สิมีดวงดี
อืม
เออ อยู่ที่ดวงเนาะปู่เนาะ
โอ้แสดงว่าเขาบ่ทันมี
ว่าสมพงกันดีจังสิจังเห็น
อ
อืมื
ม
แม่นอยู่เด้เนาะ
แต่ว่าอันคนก็เห็นมันเขาเขาก็ติดเขาก็เขามาเบิ่งเราเองหรอกที่
แมนอยู่ครับปู่
ค่ะ
แต่มาที่เห็น
ครับ
แต่ว่าก็มีคอมเมนต์มาว่าให้ตามปู่อ้วนแน่เนาะค่ะเพิ่นว่า
อืม เออก็ลองเบิ่งอัน
มื้อนี้ก็ ถือโอกาสให้เบอร์โทรไปโลดเนาะ
บอกผู้ บอกบอกผู้คอมเมนต์นั่น การจัดการบทที่บอกไปน่ะถ้าได้มาทำอาชีพการงานทุก ทุกคนเด้อ
สาธ
สาธุครับปู่ครับ
จ้า
สาธุครับ
ุค่ะ
จ้าสาธุสาธุเจริญพร
ปู
ก็เป็นแนวทางนะครับผมของปู่อ้วนริมปาวนะครับ เข้ามาห้าหกงวดแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับ นะฮะสำหรับ เอฟ ซี ที่ตามปู่อ้วนนะครับผมวันนี้ตามให้แล้วนะครับผมเอาได้มาแล้วนะครับผมมีสี่หางนะครับสำหรับเลขสองตัวเนาะห้าหางนะฮะ ครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ